ห้า บาปที่หนักที่สุดในพระพุทธศาสนา บาปคืออะไรในพระพุทธศาสนา ในพระพุทธศาสนาคำว่าบาปหมายถึงการกระทำทางกาย วาจา ใจที่เป็นอกุศล นำไปสู่ความทุกข์ ความเสื่อม และผลร้ายในปัจจุบันหรือในอนาคต บาปจึงไม่ใช่เพียงคำสาปหรือโทษทัณฑ์ แต่คือผลของการทำกรรมไม่ดีตามเหตุและปัจจัย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตว่า บุคคลผู้กระทำบาปย่อมได้รับผลแห่งบาปนั้น แม้นกาลเวลาจะล่วงไปนานเพียงใดก็ตาม ในบรรดาบาปทั้งหลาย มีบางอย่างที่ถูกจัดว่าหนักที่สุด ซึ่งเรียกว่าอันตรายกรรม เป็นกรรมที่มีผลร้ายรุนแรงทันที ตัดรอนหนทางสู่ความดีชั่วคราวหรือถาวร หากไม่สำนึกผิดอย่างแท้จริง อะไรคือบาปที่หนักที่สุดในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเรียกบาปที่หนักที่สุดว่าอันตรยกรรมห้า ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง ปิตุฆาต คือฆ่าบิดา สอง มาตุฆาต คือฆ่ามารดา สาม อรหันตฆาต คือฆ่าพระอรหันต์ สี่ โลหิตุปบาท คือทำพระพุทธเจ้าให้เลือดตก ห้า สังฆเภท คือทำให้สงฆ์แตกแยก ทั้งห้านี้จัดว่าเป็นกรรมหนัก เพราะเบียดเบียนผู้มีบุญคุณยิ่ง คือมารดาและผู้พ้นแล้ว คือพระอรหันต์ หรือเบียดเบียนพระพุทธเจ้าและพระธรรมวินัยโดยตรง ทำไมการฆ่าบิดามารดาจึงถือเป็นบาปหนักที่สุด เพราะบิดามารดาคือผู้มีพระคุณสูงสุด เป็นผู้อุปถัมภ์เลี้ยงดูให้ชีวิตและสร้างโอกาสในการเจริญในธรรม การฆ่าท่านจึงเป็นการตัดรากเหง้าความดีและขัดต่อธรรมชาติแห่งกตัญญู พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในอังคุตตรนิกายว่า ผู้ใดบูชาบิดามารดาผู้อันควรแก่บูชา ย่อมถือว่าได้บูชาพระอรหันต์เช่นกัน ฉะนั้นการฆ่าท่านกลับเป็นการทำลายบุญอันยิ่งใหญ่ กลายเป็นกรรมหนักในระดับที่ตัดหนทางสวรรค์ชั่วคราว แล้วการฆ่าพระอรหันต์มีผลร้ายต่างจากการฆ่าคนทั่วไปอย่างไร การฆ่าคนทั่วไปเป็นอกุศลกรรมใหญ่ แต่ยังไม่ตัดโอกาสบรรลุธรรมถ้ามีการสำนึกผิด แต่การฆ่าพระอรหันต์คือการประหารผู้สิ้นกิเลสผู้บริสุทธิ์ เป็นการทำลายธรรมที่เป็นอยู่อย่างที่สุด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสังยุตตนิกายว่า ผู้ใดเบียดเบียนพระอรหันต์ย่อมเบียดเบียนธรรมทั้งปวง กรรมที่แม้นมีเจตนาเพียงเล็กน้อยก็ยังมีผลรุนแรงจนตกนรกทันทีเมื่อสิ้นชีวิต ทำไมการทำให้พระพุทธเจ้าเลือดตกจึงเป็นกรรมหนัก เพราะเป็นการเบียดเบียนบุคคลที่สูงสุดผู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้นพระองค์จะไม่โกรธไม่ถือโทษ แต่กฎแห่งกรรมก็ยังทำงานเต็มที่ มีบันทึกในพระวินัยปิฎกว่า พระเทวทัตเคยทุบหินกลิ้งให้ถูกพระพุทธเจ้าจนพระโลหิตไหล ภายหลังจึงได้รับผลกรรมร้ายแรงตกสู่นรกอเวจี การทำให้พระพุทธเจ้าเลือดตกจึงเปรียบเสมือนการทำร้ายศูนย์กลางแห่งธรรม เป็นบาปอันตรยกรรมโดยสมบูรณ์ การทำให้สงฆ์แตกแยกสังฆเภทมีผลร้ายถึงขั้นใด พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสงฆ์เป็นรัตนประการหนึ่ง เป็นผู้สืบธรรม ผู้ใดทำให้สงฆ์แตกแยกไม่เพียงทำลายความสามัคคี แต่ยังทำให้พระธรรมเสื่อมสูญ ในพระวินัยปิฎก พระเทวทัตได้แยกสงฆ์ไปตั้งกลุ่มใหม่ ถือเป็นสังฆเภทอย่างชัดเจน พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ทำสังฆเภทจะต้องตกนรกอันไร้ช่องพ้น จึงเห็นได้ว่า แม้นไม่มีการฆ่าใครแต่หากทำให้สงฆ์แตกแยกด้วยเจตนา ก็ถือเป็นบาปหนักที่สุดประการหนึ่ง หากทำอันตรยกรรมโดยไม่รู้ว่าเป็นบาปหนักจะได้รับผลเช่นเดียวกันหรือไม่ ในพระพุทธศาสนา กรรมให้ผลตามเจตนาเป็นสำคัญ แม้นจะไม่รู้ว่าผิด แต่ถ้าการกระทำนั้นประกอบด้วยเจตนาร้ายก็ยังเป็นกรรมหนัก พระพุทธเจ้าตรัสว่า เจตนาเป็นตัวกรรม เมื่อเจตนาแล้วจึงกระทำด้วยกายวาจาใจ หากผู้ใดกระทำโดยไม่รู้แต่มีเจตนาทำลาย เช่น โกรธแค้นแล้วฆ่าบิดาโดยไม่รู้ว่าเป็นบิดาแท้ ย่อมยังถือว่าเป็นอันตริยกรรม แต่หากเจตนาไม่ถึงขนาดทำลาย เช่น อุบัติเหตุโดยไม่ตั้งใจ และไม่มีเจตนาร้าย ผลกรรมนั้นจะเบาลงตามเจตนา คนที่เคยทำอันตริยกรรมจะมีโอกาสพ้นนรกหรือนิพพานได้หรือไม่ แม้กรรมหนักเช่นอันตริยกรรมจะมีผลรุนแรงหรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่พระพุทธเจ้าทรงไม่ปิดกั้นหนทางกลับใจ หากผู้กระทำเกิดความสำนึกผิดอย่างแท้จริง และหมั่นสร้างบุญกุศลอย่างต่อเนื่องก็สามารถลดกำลังแห่งบาปได้ แต่จะยังต้องชดใช้วิบากกรรมก่อน เช่น ต้องตกนรกก่อนแล้วจึงมีโอกาสฟื้นตนและบรรลุนิพพานในอนาคตกาล ตัวอย่างเช่น พระองคุลิมาลผู้เคยฆ่าคนมานับร้อย แต่กลับใจและบรรลุพระอรหันต์ในที่สุด หากผู้อื่นยุยงให้เรากระทำอันตริยกรรมเราจะต้องรับผลกรรมเช่นเดียวกันหรือไม่ ในพระพุทธศาสนาผู้กระทำกับผู้ยุยงล้วนต้องรับกรรมทั้งคู่ตามส่วนของตน ถ้าผู้กระทำทำด้วยความเต็มใจ ผลกรรมหนักที่สุดจะตกกับเขา ส่วนผู้ยุยงก็ถือเป็นกัลยาณมิตรที่เลวร้ายก่อกรรมทางวาจาและเจตนาอย่างแรงกล้า พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในสัตตกนิบาตว่า ผู้แนะนำให้ทำบาปย่อมเสมอด้วยผู้กระทำเอง จึงต้องมีสติไม่คล้อยตามคำยุยง เพราะเราต้องรับผลของเจตนาเราเองในที่สุด สังฆเภทในยุคปัจจุบัน เช่น การแตกแยกในหมู่คณะสงฆ์ จะถือเป็นอันตรยกรรมหรือไม่ สังฆเภทที่ถือเป็นอันตรยกรรมต้องมีองค์ประกอบครบ เช่น หนึ่ง มีเจตนาทำให้สงฆ์แตกแยก สอง มีการแยกประชุมสงฆ์ที่ขัดต่อพระวินัย สาม มีความตั้งใจให้แตกแยกในธรรมวินัย หากเพียงแค่มีความเห็นไม่ตรงกันหรือแตกแยกทางบริหาร แต่ยังเคารพธรรมวินัยก็ไม่ถึงขั้นอันตรยกรรม แต่ยังถือว่าเป็นกรรมไม่ดีที่ควรละเสียเพื่อความสามัคคี ป้องกันตนไม่ให้เผลอกระทำกรรมหนักได้อย่างไร วิธีป้องกันตนเองจากการเผลอกระทำกรรมหนักมีดังนี้ หนึ่ง ศึกษาและเข้าใจธรรมอย่างถูกต้อง โดยเฉพาะเรื่องกรรมและผลของกรรม สอง เจริญเมตตาและกรุณาอยู่เสมอ เพื่อไม่ให้ใจเป็นอกุศล สาม มีสติและสำรวม ไม่ปล่อยอารมณ์จนตัดสินใจโดยขาดปัญญา สี่ เลือกคบกัลยาณมิตร ไม่คบคนชักชวนไปในทางที่ผิด ห้า เจริญอริยมรรคมีองค์แปด เป็นทางสายกลางที่ป้องกันกรรมชั่วและส่งเสริมกรรมดี พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในธรรมบทว่า สติเป็นทางแห่งความไม่ประมาท ผู้มีสติย่อมพ้นจากกรรมอันหยาบช้า ทำไมการฆ่าพระอรหันต์จึงเป็นบาปหนักอย่างยิ่ง พระอรหันต์เป็นผู้บริสุทธิ์หมดจดจากกิเลส ไม่เบียดเบียน ไม่คิดพยาบาทใคร เป็นผู้เต็มเปี่ยมด้วยเมตตา การฆ่าพระอรหันต์เท่ากับทำลายชีวิตของผู้หมดกิเลสซึ่งเป็นยอดแห่งผู้ปฏิบัติธรรม ในอังคุตตรนิกายพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ผู้ใดฆ่าพระอรหันต์ผลกรรมนั้นรุนแรงที่สุด ย่อมเป็นอันตรยกรรมตกนรกโดยไม่ต้องรอเวลา ดังนั้นนี่คือบาปที่ไม่ใช่เพียงการฆ่าเท่านั้น แต่เป็นการลบล้างความศักดิ์สิทธิ์แห่งความบริสุทธิ์โดยตรง ทำไมการทำร้ายพระพุทธเจ้าจึงไม่ปรากฏว่าใครทำสำเร็จ แล้วมีผลกรรมอย่างไร ตลอดพุทธประวัติ มีคนพยายามลอบปลงพระชนม์พระพุทธเจ้าหลายครั้ง เช่น เดือดร้อนจากการห้ามฆ่าสัตว์ คัดค้านความคิดเรื่องอนัตตา ริษยาในพระเกียรติ แต่ไม่มีใครทำสำเร็จ เพราะพระองค์ทรงมีบุญญาบารมีสูงสุด และมีทิพยจักขุรู้เท่าทันกรรมของผู้คนเหล่านั้น ผู้คิดร้ายหลายคนสุดท้ายตกนรก เช่น พระเทวทัตผู้ทำสังฆเภทและพยายามลอบฆ่าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า การแม้คิดปองร้ายต่อพระตถาคตย่อมเป็นกรรมหนักเป็นบาปที่รุนแรงที่สุด มีความแตกต่างหรือไม่ระหว่างบาปทั่วไปกับอันตรยกรรม มีความแตกต่างอย่างชัดเจน บาปทั่วไปเช่น พูดเท็จ ขโมย ดื่มสุราและอื่นๆ เป็นกรรมที่ให้ผลในระยะต่างๆ อันตรยกรรมเป็นกรรมที่หนักที่สุด ซึ่งให้ผลทันทีหลังตาย โดยไม่ผ่านขั้นตอนอื่นๆ เช่น ไม่ได้เกิดเป็นสัตว์ เปรต อสุรกายก่อน แต่ตกนรกอเวจีโดยตรง คำว่าอันตระหมายถึงระหว่างหรือขั้นกลาง หมายความว่าข้ามขั้นไปสู่นรกทันที จึงเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์เตือนอย่างหนักไม่ให้ประมาท จะรู้ได้อย่างไรว่าผู้ใดเป็นพระอรหันต์ หากเราไม่รู้แล้วเผลอทำร้ายถือเป็นบาปหนักไหม การรู้ว่าผู้ใดเป็นพระอรหันต์นั้นยาก เพราะพระอรหันต์มักไม่แสดงตน แต่หากกระทำโดยไม่รู้และไม่มีเจตนา เช่น กระทำโดยไม่รู้สถานะของท่าน และไม่เจตนาเบียดเบียนอย่างร้ายแรง ก็ไม่ถือเป็นอันตรยกรรม แต่อย่างไรก็ตาม หากกระทำด้วยเจตนาเบียดเบียนแต่ไม่รู้สถานะ ก็ยังเป็นกรรมหนักและควรสำนึกผิดอย่างจริงใจ พระพุทธเจ้าจึงสอนให้มีเมตตาต่อทุกคนไม่เบียดเบียนใครเลย เพื่อความปลอดภัยทางกรรม เราจะมีวิธีระวังไม่ให้พลาดทำกรรมหนักโดยไม่รู้ตัวได้อย่างไร แนวทางการป้องกันตนมีดังนี้ หนึ่ง หมั่นศึกษาธรรมะโดยเฉพาะพระวินัยเพื่อรู้ว่าอะไรควรไม่ควร สอง เจริญสติและอหิงสาอยู่ตลอด แม้ในจิตใจก็ไม่ควรมีความพยาบาท สาม รู้จักเคารพผู้ปฏิบัติธรรมไม่ดูหมิ่นแม้พระใหม่ สี่ รักษาศีลห้า ศีลแปดอย่างเคร่งครัด ห้า หมั่นสังเกตเจตนาในตนเองว่าเป็นกุศลหรืออกุศล เพราะสุดท้ายแม้เราจะไม่รู้สถานะของใคร แต่หากจิตมีเมตตาไม่เบียดเบียนก็ย่อมพ้นจากบาปหนักโดยธรรมชาติ เหตุใดการทำร้ายพระพุทธศาสนาหรือก่อสังฆเภทจึงถือเป็นอันตริยกรรม การก่อสังฆเภทหมายถึงการแยกสงฆ์ออกเป็นฝ่าย ด้วยเจตนาให้แตกแยก ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นกรรมหนักที่สุดในหมู่สงฆ์ เพราะเป็นการทำลายแก่นของพระศาสนา พระเทวทัตเคยทำเช่นนี้และถึงกับถูกพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นผู้กระทำกรรมหนักยิ่งตกอเวจีโดยไม่รอเวลา เพราะการแยกสงฆ์คือการทำลายรากฐานของธรรมวินัย อันนำไปสู่การเสื่อมของพระศาสนาโดยตรง หากเคยทำบาปหนักในอดีต เช่น เคยหมิ่นพระรัตนตรัยจะมีโอกาสแก้ไขได้หรือไม่ พระพุทธเจ้ายืนยันว่า แม้นทำบาปหนักหากรู้สึกผิดจริง มีศรัทธาและตั้งใจปฏิบัติธรรมเพื่อชำระจิต ย่อมสามารถลดแรงกรรมหรือหลุดพ้นจากผลกรรมนั้นได้ในอนาคต ในอังคุตตรนิกายมีตัวอย่างของพระสาวกผู้เคยทำบาปร้ายแรง แต่กลับใจและบรรลุธรรมได้ เช่น พระองคุลิมาล เพราะฉะนั้นการกลับใจจะมีสติปัญญาใหม่คือกุญแจสำคัญ แล้วอะไรคือจุดร่วมของบาปหนักทั้งห้าประการ จุดร่วมของอันตริยกรรมคือเจตนาที่รุนแรงและขาดเมตตาอย่างที่สุด รวมทั้งเป็นการกระทำที่ทำลายสิ่งสูงสุดในพระพุทธศาสนา เช่น พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ทุกข้อมีลักษณะเดียวกันคือ ทำด้วยจิตอกุศลแรงกล้า ไม่ละอาย และไม่เกรงกลัวต่อผลกรรม จึงให้ผลรวดเร็วหนักและยาวนานอย่างที่สุด แล้วเราจะใช้บทเรียนจากห้าบาปหนักนี้ในการดำเนินชีวิตประจำวันได้อย่างไร ใช้เป็นเข็มทิศแห่งศีลธรรม โดยเตือนตนว่าอย่าประมาทในการกระทำเล็กๆที่อาจจะสะสมไปสู่อกุศลใหญ่ ให้หมั่นสังเกตเจตนาทุกขณะ ขัดเกลาอัตตา ฝึกเมตตาและให้ความเคารพต่อพระรัตนตรัยอยู่เสมอ การรู้จักบาปหนักไม่ใช่เพื่อกลัว แต่เพื่อให้รู้เท่าทันและใช้เป็นกระจกส่องพฤติกรรมในใจตน สุดท้ายพระพุทธเจ้าแนะนำอย่างไรให้เราไม่หลงทำบาปแม้เล็กน้อย พระองค์ตรัสว่า อย่าดูหมิ่นบาปเล็กน้อยว่าไม่เป็นไร เปรียบน้ำหยดทีละหยด ย่อมเต็มโอ่งฉันใด บาปก็ย่อมเต็มใจฉันนั้น จึงทรงสอนให้ระวังแม้การคิดเบียดเบียนเล็กน้อย และยกย่องผู้มีสติในทุกอิริยาบถ การรักษาศีลรู้ทันจิต และหมั่นใคร่ครวญธรรม คือหนทางให้ห่างไกลจากอกุศลแม้เพียงเสี้ยวใจเดียว สรุปธรรมะ ในพระพุทธศาสนา บาปไม่ใช่เพียงการกระทำ แต่คือเจตนาที่เบียดเบียนลึกลงไปในใจ อันตริยกรรมทั้งห้าที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้จึงเป็นเครื่องเตือนให้เราใช้ชีวิตด้วยสติเมตตาและเคารพต่อคุณค่าอันสูงสุดของพระรัตนตรัย หากเรารู้เท่าทันใจตนเองไม่ประมาทในการพูด คิด ทำ และหมั่นชำระเจตนาในทุกขณะ เราก็สามารถอยู่ในโลกนี้ได้อย่างไม่หวาดกลัวต่อบาป และเดินสู่ทางแห่งพ้นทุกข์ด้วยความมั่นใจ หากคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ต่อให้คนที่คุณรัก เพื่อชวนกันมาใช้ธรรมะในการใช้ชีวิต ขอทุกท่านมีสติ มีปัญญา และเดินทางธรรมอย่างมั่นคง แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สาธุ